ครับสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนครับผมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เกม FC Online ครับผม วันนี้เราอยู่กับสายฟรีฟูลทีมซีซั่นสองครับ ไอ ดี นี้ผมเคยเปรยไปแล้วครับผมนะว่าตอนนี้กำลังดองอยู่ใช่ไหมทุกคนครับ ไอ ดี นี้ผมจะทำสายฟรีสำหรับ full ลิเวอร์พูลนะครับเห็นคุณผู้ชมเนี่ยขอกันมานานพอสมควรนะฮะสำหรับทีมลิเวอร์พูลครับผมนะวันนี้เรามาจัดให้แล้วนะครับของดองอะไรเนี่ยเยอะมาก ตอนแรกผมมีความคิดว่าคลิปเนี้ยผมจะอัดตอนหลังจากที่ลงสายฟรีฟูลทีมซีซั่นแรกเนี่ยจบนะครับ แต่ปรากฏว่า on ไป on มามัน on เยอะเกินไปแล้วทุกคนครับ เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมมาดูของก่อนนะครับ นี่คือ เอส วี พี ที่ผมมีการรับมานะครับ ณ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณสักอ่าสองอาทิตย์เนาะ แล้วก็จะมีตัวนี้อีกนะครับสามวันก็ถือว่า เอส วี พี เนี่ยอยู่ได้ยาวๆครับ พวกนี้ก็จะมาจากกิจกรรม login นะฮะ อย่างที่ผมบอกผม on ไม่นานจริงๆด้วยครับ เห็นไหมเนี่ยสิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด เนี่ย สิบสอง เดือน สิบสอง เห็นไหมครับ อันนี้คือดองมาแบบยาวนานมากๆสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับ แต่ไอตัว on เวลาเนี่ยผมเพิ่งจะมา on ครับ ตอนนี้เลเวล แปดสิบแปด นะครับ ภารกิจอะไรรายวันเนี่ยผมทำทุกวันนะฮะสำหรับ ไอ ดี นี้ครับ อ่ะเดี๋ยวพามาดูของกันก่อนครับผมไอพวกลอตเตอรี่ครับบอกเลยว่าเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ แน่นอน ถ้าเกิดจะให้ผมแบบจิ้มเป๊ะๆว่ากี่วันอันนี้ผมตอบไม่ได้ทุกคนครับคือ on เยอะการ์ดนี่ก็เผลอๆมี สามร้อย อ่ะเผลอๆน่าจะมากกว่านั้นอีกนะฮะเนี่ยการ์ดดองก็ตามนี้เลยครับมีไอ้พวกไอคอนมาดริดจากเดือนที่แล้วด้วย นะครับเดือนนี้ก็ยังไม่ได้แลกเดี๋ยวเรามาแลกกันนะครับเดี๋ยวพามาดูก่อนครับผมนะมูลค่าทีมตอนนี้ หนึ่งหมื่นเก้าพัน แต่อย่าเพิ่งตกใจไปนู่นครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน เนี่ยมันเป็นตัว bug ที่ผมเปิดได้แล้วเอามาตีบวกด้วยความที่แบบเราต้องทำ quest รายวันใช่ไหมครับส่วนใหญ่เนี่ยผมก็จะหยิบไอ้พวกปีไลฟ์เนี่ยมาตีบวกนะครับนี่ฮะแล้วก็ไอ้พวกนี้ก็เอามาเล่นก่อนเพราะว่าอย่างที่บอกผมจะทำ full ลิเวอร์พูลนะครับก็เลยเปิดได้นักเตะลิเวอร์พูลตัวไหนนะก็เอามาลงทีมไว้ประมาณนี้นะครับนะที่เหลือประมาณนี้นะถ้าไม่ชัดเดี๋ยวพามาดูตรงนี้ครับจะได้เห็นนะครับว่ามูลค่าไอ้ที่เยอะๆเนี่ยมันเยอะเพราะอะไรนะครับนี่เลยทุกคนครับอ่ะนี่เลยนะครับเยอะเพราะว่ามัน bug อย่างที่ผมบอกครับเฉพาะตัวนี้ก็ หมื่นสามพัน แล้ว นะครับก็ตีบวกขึ้นบวกห้าทุกคนนะมันก็เลย bug ครับที่เหลือไม่มีอะไรเลยครับ ไอ ดี นี้ครับ on มาเพียวๆนะครับตอนเลเวลหนึ่งเนี่ยผมเคยเหมือนทำคลิปไปแล้วนะแต่ผมลงในอะไรสักอย่างอะซีรีส์อะไรสักอย่างผมจำไม่ได้นะฮะแต่เหมือนเคยไปเปรยแล้วว่าทำ ไอ ดี นี้อยู่นะครับแล้วก็นี่เลยครับผมนะสำหรับ full ลิเวอร์พูลคร่าวๆที่เราจะจัดครับผมหลักๆจะ base ไว้ประมาณนี้ครับมูลค่าทีมเนี่ยผมอยากให้มากกว่าซีซั่นแรกสักเท่าตัวนะครับซีซั่นแรกเนี่ยเราจัด full มาดริดใช่ไหมครับประมาณหนึ่งล้านล้านนะครับซีซั่นนี้ผมเลยอยากขยับขึ้นมาเป็นสองล้านล้านคุณผู้ชมครับซึ่งก็ตามนี้ครับผมนะประตูผมคงจะใช้แบบเคเลเฮอร์อะไรเงี้ยด้วยความที่ผมอยากเล่นไอคอน The Moment สองตัวนะครับหนึ่งเลยครับผมนะเฟอร์นันโดตอเรสปีนี้สองเท้าด้วยก็เลยแบบอยากเล่นอยากลองนะครับแล้วก็จะมีสตีเวนเจอราร์ดอันนี้ต้องยอมรับว่ายังไม่เคยจับนะฮะสำหรับเจอราร์ด Moment เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นความแบบแปลกใหม่เหมือนกันนะครับผมจะหยิบเจอราร์ดเนี่ยไปเล่นในตำแหน่งของกลางรุกเลยนะครับที่เหลือประมาณนี้ครับอันนี้คร่าวๆนะฮะเซตแรกเนี่ยประมาณนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับแล้วก็ตามนี้ทุกคนฮะที่เหลือนะมีบวกแปดมีซาร่ามีอะไรเงี้ยต่างๆนานาตามนี้ครับส่วน เอฟ พี เนี่ยตอนนี้เหมือนจะยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวค่อยจัดทีละตำแหน่งละกัน แต่ณวันที่ผม mark เนี่ยทุกคนดูไหมตอเรสสองแสนนิดๆเท่านั้นเองครับตอนเนี้ยราคา bug ทุกคนเฟอร์นันโดตอเรสตอนนี้อยู่ที่สี่แสนถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยซึ่งสี่แสนผมคิดว่าไม่คุ้มนะครับสี่แสนกับตอเรส moment เนี่ยผมคิดว่าไม่คุ้มถ้าเกิดว่าสักสามแสนถ้วนผมซื้อ นะครับสำหรับตอเรสปีนี้นะครับถ้าสี่แสนเนี่ยผมจะไม่ซื้อนะฮะถ้าเกิดว่าราคายังไม่ลงเนี่ยผมจะเอาตัวอื่นอย่างสตีเวนเจอราร์ดก่อนนะฮะเจอราร์ดก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมอยากเล่นมากๆนะครับผมเป็นคนที่เชียร์เชลซีแต่ชอบเจอราร์ดชอบเบคแฮมชอบอะไรอย่างนี้ทุกคนอันนี้คือชอบเป็นการส่วนตัวนะฮะเนี่ยเจอราร์ดก็ถ้าเกิดว่าราคาตอนนี้ประมาณ สองแสนป่ะอ่าแสนเดียว เฮ้ยเจอราร์ดน่าเล่นมากทุกคน นะครับหลักๆเดี๋ยวอาจจะเอาเจอราร์ดก่อนนะฮะจิบไอ้พวก moment มาก่อนส่วนกองหน้าเนี่ยถ้าราคายังไม่ลงเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปเอาไอ้พวกเอียนรัชไหมฮะเพราะว่าเอียนรัชก็น่าจะเก่งเหมือนกันนะสำหรับตัว moment นะครับตัวนี้เลยนะครับแต่ เอฟ พี ก็จะสี่สิบใช่ไหม อ่าประมาณนี้ทุกคนครับรู้สึกว่าสองเท้าด้วย ถ้าเกิดว่าราคาไม่ลงผมเอาเอียนรัชแล้วกันนะครับซึ่งบวกห้าแสนเดียวโหตึงๆนะครับ แต่ใจก็อยากเล่นตอเลสแหละเพราะว่าน่าจะสไตล์น่าจะเข้ากันนะครับก็ถือว่ามาให้คุณผู้ชมดูก่อนนะว่าไอดีนี้เริ่มมาจากเลเวลหนึ่งแล้วก็ on มาตอนนี้เลเวลแปดสิบแปดผมรู้สึกว่าต้องทำคลิปคุณผู้ชมครับต้องทำแล้วไม่งั้นเนี่ยของมันจะเยอะไปปกติไอ้ซีรีส์ตัวสายฟรีเนี่ยสัปดาห์หนึ่งต้องอัพคลิปหนึ่งนะครับด้วยความที่แบบมันจะได้แบบไม่ไปไวจนเกินไปผมรู้สึกว่าสายฟรีมันต้องค่อยๆทำค่อยๆไปอะไรเงี้ยเพราะรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเปิดมาปุ๊บแสน เอ็ม เลยเงี้ยคุณผู้ชมจะไม่อินนะครับผมก็เลยรู้สึกว่ามัน on เกินไปแล้วทุกคนครับต้องมาทำคลิปแล้วนะครับเชื่อไหมทุกคนครับถ้าเกิดว่าผมจะรอให้ซีซั่นหนึ่งจบเนี่ยผมคิดว่ามีต้นเดือน นะครับต้นเดือนแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นก็มันจะ on เพิ่มอีกเป็นสิบวันไม่ได้นะครับเนี่ยเฉพาะตัวเนี้ยยี่สิบหกเหรียญนะครับถ้าเปลี่ยนเป็นจำนวนวันก็ประมาณยี่สิบสามวัน นะครับเฉพาะตัวนี้นะผมรู้สึกว่าผม on มาตั้งแต่เดือนที่แล้วด้วยนะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นผมคิดว่ามีเป็นเดือนนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ตามนั้นเลยคุณผู้ชมครับอ่ะมาเดี๋ยวเรามาเปิดกันนะฮะการ์ดเยอะนะครับกิจกรรมสายฟรีอะไรคือแบบ on เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแค่รับเท่านั้นเองนะเดี๋ยวเรามาดูกันคุณผู้ชมครับคลิปแรกอาจจะเปิดด้วยแบบ มูลค่าที่มันเยอะหน่อยผมคิดว่าน่าจะมีแสน เอ็ม อะนะครับยังไงกราบขออภัยเลยนะทุกคนครับผมก็ไม่คิดว่ามันจะแบบมาไวขนาดนี้ นะครับ มาไม่เป็นไรครับทุกคนครับลุยกันต่อทุกคน อ่า นี่ครับ สุ่มกันต่อครับ <laughs> ไวไปว่าคุณผู้ชมขออภัยขออภัยนะ นะครับ แล้วก็ เอส วี พี ผมเหลือประมาณสองอาทิตย์กว่าๆเนาะนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีสายฟรีสายนั่นสายนี่มาก็เดี๋ยวแลก เอส วี พี ไว้เพราะว่าปัจจัยหลักของสายฟรีคือ เอส วี พี นะครับซึ่ง ไอ ดี นี้ก่อนที่ผมจะเริ่ม on เนี่ยผมมีน่าจะเกือบเดือน นะครับหรือไม่อาจจะเดือนหนึ่งเลยเพราะว่าผมรับทุกกิจกรรม นะครับสำหรับตัวสายฟรี เอส วี พี ที่เขามีการแจกนะครับแล้วก็แต้ม สองพันห้าร้อย เนี่ยผมมาเปิดเอาอังกฤษแล้วกันนะครับเพราะว่าตำนานอังกฤษนะครับของลิเวอร์พูลเนี่ยน่าจะเยอะ ของอ่าถ้าเป็นฝรั่งเศสเนี่ยผมนึกไม่ออกนะฝรั่งเศสลิเวอร์พูลมีปะวะไม่แน่ใจครับแต่อย่างอังกฤษเนี่ยมันมีลุ้นเจอหลาดลุ้นโอเว่นอะไรเงี้ยเผื่อได้ก็เอามาเล่นไปก่อนฆ่าเวลาไปก่อนนะครับอ่ะเรียกมาทุกคนครับแล้วก็คอนเซปต์ของ ไอ ดี นี้อย่างที่บอกนะหรือว่าซีรีส์นี้ครับผมนะซีรีส์สายฟรีฟูลทีมเนี่ยเราจะไม่เติมแม้แต่บาทเดียว นะครับจะเป็นสายฟรีที่จริงใจสายฟรีที่แท้ true คุณผู้ชมครับใครที่แบบทำสายฟรีอยู่นะ base ไอ ดี base ซีรีส์ตัวเนี้ยได้เลยนะครับเพราะผมไม่เติมนะอย่างที่บอก เอส วี พี มาจากไหนรับมานะครับแต่ผมจะทยอยรับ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 มาแล้วก็มาทำทีเดียวนะครับไม่ใช่แบบรับวันต่อวันนะฮะผมจะเก็บสะสมก่อนสักเดือนหนึ่งอะไรเงี้ยเราค่อยมาทำคลิปนะครับดูครับหนึ่งร้อยห้าสิบใบ ฟึบมา โอ้โหได้เงินเยอะอยู่นะทุกคนทำไปเล่นไปครับดูดิหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยสิบเก้าชิ้นนะ นะครับสิบชิ้นก็พันห้าทุกคน อีกหนึ่งร้อยห้าสิบ เฉพาะลอตเตอรี่ตอนนี้สามร้อยละ นะครับผมบอกเลยว่าเงินมีแสน เอ็ม แน่ๆครับคลิปนี้ได้อะไร ฟึบมาเงินอีกแล้วครับผมคุณผู้ชมโอ้แต่รอบนี้การ์ดเยอะนะครับ การ์ดสิบสามใบอะหลักๆประมาณนี้ทุกคนเบ็ดเสร็จลอตเตอรี่เนี่ยประมาณสามร้อยสิบเจ็ดชิ้น เยอะมากเยอะจริงๆคุณผู้ชมครับสามร้อยเลยนะ อ่าประมาณนี้ครับมาเปิด บี พี ครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบชิ้นครับยาวๆครับคุณผู้ชมคลิปนี้ มาดูกันครับ มากกว่าเดือนอ่ะผมมั่นใจครับตรงนี้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับเท่าไหร่คุณผู้ชมเนี่ยดูจากตรงนี้ได้เลยนะตรงนี้ สี่หมื่น แล้วทุกคนนะสำหรับเงินน่ะ ห้าหมื่น ไปแล้วทุกคนสำหรับตังค์นะครับอ่าเดี๋ยวขอแบบลุ้นแล้วกันนะครับ ห้าหมื่น ห้าหมื่นเจ็ดพัน ครับ แล้วก็เหลือเส้นสุดท้ายแล้วล่ะผมคิดว่านะ เฉพาะเงินเริ่มต้นตรงนี้น่าจะมีสัก หกหมื่น ไหม เฮ้ย เฮ้ย <laughs> เงินเยอะมากทุกคน นี่คือรอบสามนะที่ไม่นับตัวลุ้นน่ะ ยังอีกครับ แปดสิบสามชิ้นครับ ดูครับคุณผู้ชม นี่สายฟรีนะฮะ แปดหมื่น เข้าไปแล้วครับ แสน เอ็ม โอ้ my god คุณผู้ชมครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน เชี่ย ยังเอาคุณผู้ชม
Okay.
นะครับเงินแสน เอ็ม นะครับในคลิปแรกโอ้โหถ้ามาช้ากว่านี้คือมีแสนสองแสนสามแน่นอนครับ เดี๋ยวเซตแรกหนึ่งร้อยห้าสิบใบไปครับเข้ามาฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยทุกคนครับฟูลทีมลิเวอร์พูลแล้วก็สายฟรี มันมาอยู่ด้วยกันแล้วไม่แน่นะทุกคนครับถ้าการ์ดเยอะขนาดเนี้ยผมว่านะอาจจะได้เสริมเจอราดเป็นคนแรกนะ หลักพันอยู่ครับ ฟืบมาเป็นดีแคนไรท์นะครับ สองพัน ครับผม มีโลคาเตลลี่ครับ มีกินเทอร์ครับ อ่ะ หลักพันมีสามตัวนะ ที่ตัวไหนที่เป็นลิเวอร์พูลเนี่ยผมจะเอาออกมาก่อนนะ อย่างเอนโดอะไรเงี้ยนะครับ บางตัวนะนะครับ ถ้าใช้ได้ผมก็จะใช้ไปก่อนเนี่ยโคดี้กักโปอะไรเงี้ย อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเลื่อนหาสักหน่อยครับ
A few moments later.
มาต่อกันที่เซตที่สองครับ ก็เป็นการ์ดแบบธรรมดาปกติไปก่อนนะครับ โอ้วันนี้ครับกี่ร้อยใบเดี๋ยวเรามานับทุกคน อันนี้คือเซตสองเท่ากับว่าตอนนี้สามร้อยใบ <laughs> แต่ครับผมบอกเลยว่าวันนี้นะ อาจจะมีเกือบห้าร้อยได้นะฮะ ดูจากการ์ดแล้ว ยังไม่หมดง่ายๆทุกคนนะ มาดูครับว่าเบ็ดเสร็จการ์ดเท่าไหร่เดี๋ยวผมนับให้เลยนะครับ มาดูครับคุณผู้ชมครับเซตที่สองจะได้อะไร ยังไม่ได้ลุ้นมากนะฮะสำหรับเซตนี้เป็นการ์ดปกติอย่างที่ผมบอกนะฮะ แต่ขอหลักพันได้ไหมสักสองตัวสามตัว ได้อยู่ ร้อยสิบแฟงไลกาดบวกสามนะครับ พันแปดมีดาริบินนะครับ โอ้โห หลักพันตัวเดียวครับ อ่ะ เคลียร์กันต่อนะครับอู้มีตอเลสนะฮะ เซตที่สามปะถ้าสามนี่คือสี่ร้อยห้าสิบใบ นะครับโอ้โห เกินห้าร้อยแน่ๆทุกคนครับคลิปนี้ คุณผู้ชมอาจจะได้เห็นคลิปนี้แบบแป๊บเดียวนะทุกคนครับ แต่ตอนนี้ผมอัดมาแล้วสี่สิบกว่านาทีนะครับ คือเสียเวลากับการเคลียร์การ์ดเนี่ยประมาณหนึ่งเลยทุกคนครับ นักเตะขายไม่ออกอะบวกหนึ่งบวกสองขายไม่ออกเลยนะครับ โอ้โห แม่งไม่ไฟเลยครับ ไม่พุหลักพันเลยสักนิดเดียวครับ เดี๋ยวรอบนี้จะไฟนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวรอบนี้จะไฟจากฟานไดนะครับ มาครับร้อยห้าสิบใบ น่าจะเซตนี้แล้วก็อีกเซตหนึ่งอ่ะที่มันแบบไม่ไม่สำคัญครับ ที่เหลือน่าจะเป็นของดีละ มาครับ คลิปนี้เบ็ดเสร็จก็อย่างที่ผมบอกอ่ะ อันนี้คือเซตที่สี่ใช่ไหม นะครับ นี่คือหกร้อยใบแล้วป่ะทุกคน ใช่ไหมเซตที่สี่อ่ะ มันเซตละร้อยห้าสิบเนี่ยคุณผู้ชม ตอนนี้คือชั่วโมงแล้วนะทุกคนครับสำหรับการอัดคลิปนี้นะครับ เสียเวลากับการขายนะครับ ขายนักเตะไฟแน่นอนครับ เพราะว่ามาจากเวอร์จิลฟานไดครับ ไส้ในจะเป็นใครเดี๋ยวเรามาลุ้นกันคุณผู้ชม ไส้ใน ฟานไดเล่นได้ครับปีนี้ ไส้ใน ฟืดมาโอเว่นโอเคโอเว่นหลักหมื่นครับ สวยงาม ไมเคิลโอเว่นครับโอ้โหอันนี้ก็ห้าพันครับขายได้ครับ ผมกำลังนั่งลุ้นอยู่ว่ามันจะถึงไหมครับวันนี้เพราะว่าเราอยากได้ซีเว่นเจอราร์ดนะครับ โอเว่นโอ้โหหลักหมื่นอยู่ครับ ผมว่าเล่นได้สบายครับตัวนี้ครับโหแล้วตอนนี้มีขายทุกคนครับเจอราร์ดหนึ่งหกสองครับ ผมขาดอยู่ประมาณสามหมื่นนิดๆเราขายไหมเนี่ยโอเว่นเนี่ย <laughs> ก็อยากได้อยากคุณผู้ชม ไม่ได้ขายสูงด้วยนะทุกคนครับ ขายประมาณแบบกลางๆนะครับหนึ่งหกสองอ่ะ เฮ้ยเอาเลยปะ โอเว่นขายไหมอ่ะ โอ้แล้วมีปล่อยฟรีครับ ผมขอขายได้ไหมทุกคนผมอยากได้ตังค์ไปเสริมแบบตัวหน้าก่อนเพราะตอนเนี้ยกองหน้าผมใช้เป็นตอเรสนะร้อยสามสิบหกล้านเอ้ยร้อยห้าสิบสามล้านนะครับ ใช้ไปก่อนทุกคนนะครับคลิปนี้น่าจะยังไม่ได้ลงแรงอ่ะโหแต่โอเว่นก็น่าจะเล่นได้นะ
A few moments later.
เซตสุดท้ายทุกคนครับผมนะมาดูกันว่าเราจะเปิดใบไหนก่อนนะครับตัวนี้ลบทิ้งแล้วกันนะฮะเพราะว่าก็ถือว่าให้เกียรติแล้วกัน <laughs> บูโน่อยู่แบนยูใช่ไหมอ่ะขออนุญาตลบออกมาก่อนนะครับมีใบนี้ใช่ไหมครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตติ๊กอ่าใบไม่สำคัญ มัทเทอุสเนี่ยเล่นได้ครับเดี๋ยวผมเอามาเล่นก่อนนะฮะสำหรับโลท่ามัทเทอุสเนาะ มาทุกคนครับเซตนี้สิบสามใบ lucky number ครับไปครับ ขอไฟได้ไหม ถ้าไฟเนิ่นๆตั้งแต่เซตเนี้ยมีโอกาสตอนนี้ขาดประมาณ สามหมื่น เลยนะ นะครับ สามหมื่น คือได้ซื้อครับ โอ้โหไม่ไฟครับ หืม สามพัน โหตั้งร้อยสิบเอ็ดนะครับคุณผู้ชม สามพันหกร้อย ครับมีเซอร์จิโอโรเบโตนะครับ โอ้โห เกลือกว่าที่คิดนะฮะเซตนี้ที่เหลือเนี่ยผมขออนุญาตเปิดเลยนะแต่ขอเปิดใบนี้ก่อนครับมันเป็นบวกสามทุกคน นะครับใบนี้ผมไม่แน่ใจว่ามาจากไหนน่าจะเรียงอะไรเรียบร้อยได้ไหม ไปครับเปิดเลยครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็เดี๋ยวเราลุยในเซตสุดท้ายนะครับ ไม่ไฟครับผมนะบวกสามครับ ได้มาเป็นแฟรงค์ไลกาดครับโหเพิ่งเปิดได้ไปอ่ะแล้วก็เซตนี้สุดท้ายของจริงคุณผู้ชมครับเดี๋ยวตัวใบแมทธิวเดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อนนะครับหลักๆจะมีไอคอนอังกฤษไอคอนมาดริดนะครับมีโลท่าแมทธิอุสลุ้นบวกแปดนะครับถ้าเกิดว่าได้ปีดีๆมีการบวกแปดธรรมดาครับ ขอให้เกิน สามหมื่น ผมจะได้เสริมด้วยนะสำหรับสตีเวนเจอราร์ดครับ มาครับ ขอเกิน สามหมื่น คุณผู้ชม ขอร้อง มาปี อี บี เอส โอเค เยอรมัน ซี เอ เอ็ม เยอรมันกลางรุกกลางรุกเฮ้ยมาเทวุฒเหรอมาเทวุฒบวกแปดหกหมื่นโอ้โห สวยงามครับผู้แล้วจอจี้ฮาจี้ต่อเลยครับ โอ้โหจอจี้ฮาจี้สี่หมื่นสองใบแสน เอ็ม ครับ คุ้มค่าแก่การรอคอยมากๆคุณผู้ชม โลท่ามาเทวุฒหกหมื่นครับใบนี้จอจี้ฮาจี้แสนหนึ่งครับสองใบ ไอคอนมาดริดผมได้เป็นคานาวโรครับแล้วก็อังกฤษได้เป็นบ๊อบบี้มัวครับโหใบนี้ มาบวกสามครับบวกห้าน่าจะมีหมื่นนะฮะส่วนลูกแปดได้มาเป็นโซเกรติสนะครับ หกร้อย เอ็ม กูแต่สองใบนี้ครับได้เสริมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับอย่างนี้ โลท่ามาทุแล้วก็จอจี้ฮาจี้นะครับ โอ้สองใบแสนครับคลิปนี้สองแสน เอ็ม คุณผู้ชมแบบนี้หวานเจี๊ยบครับคุณผู้ชมครับบอกเลยครับโหมีคนรับโอ้แต่มันตั้งรับต่ำเลยเหรอ เดี๋ยวนะ ใบนี้สี่หมื่นถ้วนได้ไหมคุณผู้ชม ขอสี่หมื่นถ้วนแล้วกันนะสำหรับจอจี้ฮาจี้ครับ ไปที่หกหมื่นถ้วนได้ไหมอะ ไม่ขายต่ำได้ไหมทุกคนนะครับสำหรับมัทเทอุสนะครับ ลดให้ห้าพันแล้วกันนะ เออใครมีงบดึงให้หน่อยครับ โอ้โหเซ็งว่ะ อ่าอันนี้ สี่พันห้าร้อย แล้วกันนะครับคุณผู้ชม สำหรับบ๊อบบี้มัวครับแล้วก็คันนาวาโร่นะครับโหตัวลิเวอร์พูลไม่ออกเลยครับตัวนี้สัก ห้าพันห้าร้อย แล้วกันนะฮะ อ่ะโอเคประมาณนี้ครับโอ้มีคนรับครับอันนี้ปล่อยได้ครับราคากลางๆถ้ากลางๆกับผมปล่อยให้ได้นะถ้าต่ำผมแบบไม่อยากปล่อยเท่าไหร่อ่ะเรามัตเทอุสขายออกแล้วครับคุณผู้ชมสวยงามนะครับคูปองสามสิบไปเลยครับ สี่หมื่นแปดพัน เอ็ม นะครับนี่ครับ คือขายเสร็จเนี่ยเบ็ดเสร็จผมว่ามี สองแสน ยังไงก็ สองแสน คุณผู้ชม เนี่ยเผลอๆ สองแสน กว่าด้วยนะครับ ตัวนี้ สองแสนสอง สองแสนสาม ครับถ้าขายหมดเนี่ยมีลุ้นอยู่นะประมาณ สองแสนห้าหมื่น คลิปนี้ ผมว่ามีโอกาส สองแสนห้าหมื่น นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับคุณผู้ชมครับสตีเวนเจอราร์ดครับขออนุญาตซื้อมาเป็นตัวแรก มาครับผมโอ้โหสุดยอด โอ้คลิปนี้ประมาณ สองแสนห้าหมื่น เอ็ม คุณผู้ชมเฮ้ยอย่าค้างดิได้ไหมเนี่ย โอเคเรียบร้อยคุณผู้ชมครับสตีเวนเจอราร์ดครับ Icon The Moment ครับรับมาเลยคุณผู้ชมครับเรียบร้อยโอ้คุณผู้ชมดีใจกับผมหน่อยนะคลิปเนี้ยนะครับคลิปแรกแล้วได้มา สองแสนห้าหมื่น เลยอ่ะ แต่ก็สมกับที่เราดองมานะครับโหสุดยอด นะครับได้มาเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปแลกเป็น Icon The Moment กันครับมาครับเดี๋ยวเรามาแลกกันครับผมมาคุณผู้ชมครับเราจะใช้ตัว contact นะครับถ้าใช้เหรียญเนี่ยสองร้อยแปดสิบห้าเหรียญแต่เราไม่มีแน่นอนนะครับเพราะเราสายฟรีนะครับเราไม่ได้เติมนะโอเคนะครับ ไอ ดี หนึ่งจะแลกได้สามใบครับณปัจจุบันครับมาแล้วครับหนึ่งใบแรกกับสตีเวนเจอราร์ดคุณผู้ชมครับมาเลยครับผมเรียบร้อยครับโอ้ตื่นเต้นว่ะคุณผู้ชม สุดยอดสุดยอดแล้วคือถ้าจอจี้ฮาจี้ขายออกเนี่ยเราจะมีเงินเนี่ยเริ่มต้นคลิปหน้าประมาณ เจ็ดแปด หมื่น เอ็ม เลยทุกคนถ้าขายออกหมดนะผมว่ามี เจ็ดแปด หมื่นแน่นอนนะครับและคลิปหน้าได้เสริมนะครับยังไงก็ได้เสริมอะผมดูทรงแล้ว เรียบร้อยครับอ่ะเราได้มาแล้วทุกคนนะสำหรับทางด้านของสตีเวนเจอราร์ดนะครับ รับเข้ามาสู่ทีมครับตอนนี้ผมจัดทีมประมาณนี้นะทุกคน นะครับ เจ็ดร้อย เอ็ม นะครับสำหรับมูลค่าทีมนะฮะถ้าเกิดว่าเลเวลห้าก็จะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าใช่ไหมเดี๋ยวรอดูว่ามันจะ boost ได้ถึงหนึ่งร้อยสามสิบหรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่ายังไง boost ได้แน่นอนนะฮะสำหรับหนึ่งร้อยสามสิบประมาณนี้ทุกคนนะครับโอ้โห เอฟ พี สี่สิบเอ็ด นะครับ เอฟ พี สี่สิบเอ็ด ถ้าเกิดว่าเลเวลห้านะฮะ อ่าประมาณนี้ทุกคนแต่คิดว่าน่าจะ boost ได้นะน่าจะ boost ได้ถึงหนึ่งร้อยสามสิบอะนะครับอ่ะประมาณนี้ไปก่อนครับโหพลังแฝงแบบเยอะมาก เป็นอีกหนึ่งตัวที่แบบน่าเล่นมากๆทุกคนครับสำหรับสตีเวนเจอราร์ดนะครับคลิปนี้ทิ้งทวนกันด้วย full team นี้ไปก่อนครับตอนนี้มูลค่า เจ็ดแสน เพราะว่าสตีเวนเจอราร์ดครับหลักๆเดี๋ยวใช้เซตนี้ไปก่อนครับเดี๋ยวกองหลังเดี๋ยวค่อยไปหาซื้อแล้วกันเนาะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บตังค์เอาไว้ก่อนคลิปหน้าเราจะมาถลุงกันนะครับคุณผู้ชมครับคลิปนี้ประมาณนี้ครับผมนะชอบใจฝากกดไลค์กดติดตามช่อง NagsTV ด้วยครับใช้เวลาอัดค่อนข้างนานเลยเพราะฉะนั้นก็ขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจครับอยากให้ผมเสริมใครใน full ลิเวอร์พูลก็ผมนะลองคอมเมนต์มาดูแล้วกันนะครับคลิปนี้ประมาณนี้ทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับผมไปแล้วคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ